สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ้านพร้อมที่ดินนะครับ เนื้อที่ สี่สิบเก้า ตารางวา ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ที่ตำบลท่าเสา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อยู่ในหมู่บ้านสิริวิภาวิลล่านะครับ ซอยประภัสสร แถวร้านเสี่ยวเออร์นะครับ ใกล้โลตัสอุตรดิตถ์ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่ สี่สิบเก้า ตารางวา มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีโรงจอดรถ มีห้องครัวให้ บ้านยังสภาพใหม่นะครับ บ้านหลังนี้เจ้าของเดิมเขาย้ายออกบ้านไม่มีประวัตินะครับ หมู่บ้านนี้น่าอยู่นะครับ เงียบสงบเพื่อนบ้านดี แล้วก็บ้านหลังนี้จะบอกว่าเป็นแปลงมุมก็ได้นะครับ เพราะว่าข้างๆนี่จะเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ ใช้ประโยชน์ตรงนี้ร่วมกันได้ ถนนกว้างนะครับ จากพิกัดบ้านนะครับ ไปเซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ ไปโลตัสอุตรดิตถ์ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตร ไปที่ว่าการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ประมาณ สี่ กิโลเมตร ไปราชภัฏอุตรดิตถ์ประมาณ ห้า กิโลเมตร เป็นทำเลที่ดีนะครับ อยู่ในโซนตัวอำเภอเลยนะครับ การเดินทางสะดวก เราตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทนะครับ รวมโอนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราจะทำสีใหม่ให้หมดทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มแอร์ให้อีก สอง เครื่อง และทำความสะอาดบ้านให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย ใครที่หาบ้านอยู่นะครับ อยากจะซื้อเก็บไว้เอง หรือจะซื้อไว้ปล่อยเช่า ก็ทักสอบถามได้ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดพร้อมโอน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ